ว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงแย้มขอแล้วฤกษ์แต่งคือเมื่อไหร่ หน้าตาคนมีความรักมักจะปลื้มปลิ้มอิ่มฟูสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวหนุ่มหมากปริญ ล่าสุดฮีมาเปิดใจถึงบรรยากาศตอนขอหวานใจอย่างคิมเบอร์ลี่แต่งงาน ว่าคิดเรื่องแต่งมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนว่ายน้ำอยู่กับณเดชน์จริงๆแหวนมี2วงวงแรกคือซื้อมา2 ปีแล้ว แอบพกติดตัวตลอดก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยวางแผนคุยกับที่พักและปิดเงียบจนคิมไม่สงสัยเลย โมเมนต์วันนั้นคือหูดับคำพูดที่เตรียมมาคือหายจากหัวไปหมดเลยพูดไปว่า ไม่มีเวลาไหนเหมาะสมกว่านี้แล้ว แล้วก็กอดกันร้องไห้เพื่อนก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย สำหรับงานแต่งคงไม่ใช่ปีนี้แน่นอนเพราะติดงานกันทั้งคู่ ส่วนที่คิมยังไม่พร้อมมีลูกเพราะกลัวโดนแย่งความรักก็บอกเขาไปว่าไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะรักคุณน้อยลง รักคุณทุกวันอยู่แล้ว